ตลาดหุ้นไทยนะคะเมื่อวานนี้พยายามที่จะไปสัมผัสแนวต้านที่ 1,200 จุดนะคะว่าจะยืนอยู่ได้หรือเปล่าในช่วงกลางวันนะคะแต่ว่าพอตกบ่ายมาเนี่ยปรากฏว่าข่าวร้ายในฝั่งจีนเข้ามาก็ส่งผลนะคะให้ภาพรวมการลงทุนในภูมิภาคเอเชียนั้นมีการปรับตัวลดลงนะคะหุ้นไทยเมื่อวานนี้ช่วงปิดตลาดก็เลยย่อตัวลงไปอยู่ในแดนลบนะคะลงไปประมาณ
ครับ อืม
5.25 จุดนะคะ ยืนที่ 1,189.35 จุดมูลค่าการซื้อขายเมื่อวานนี้ 24,800 ล้านบาทนะคะ ต่างชาติซื้อสุทธิ 796 ล้านบาทนะคะ ส่วนบรรยากาศตลาดหุ้นเช้านี้ เปิดปุ๊บก็ rebound ปั๊บเลยนะคะ ฟื้นตัวขึ้นมาอยู่ในแดนบวกได้
ใช่ฮะทั้งที่ตลาดทั้งฝั่งตะวันตกแล้วก็เพื่อนบ้านย่านเอเชียของเราส่วนใหญ่จะเปิดตลาดในแดนลบนะครับแต่ว่าของเราบวกขึ้นมาได้ตอนเปิดตลาดบวกแรงกว่านี้นะครับประมาณ4จุดแต่ว่าตอนนี้ลดช่วงบวกลงมาครับเหลือบวกอยู่ 2.65 จุดดัชนีอยู่ที่ 1,192.07 จุดมูลค่าการซื้อขาย 4,800 ล้านบาท5อันดับหลักทรัพย์นะครับจัสมินขึ้นมาได้8สตางค์ครับอยู่ที่2บาท94แบงก์กรุงเทพคงที่187กสิกรไทยขึ้นมา1บาท155นะครับแบงก์กรุงเทพในกระดานต่างประเทศลดลง4บาท50 CPF ย่อตัวลงมา25สตางค์นะครับตอนนี้อยู่ที่38บาท25สตางค์ฮะเดี๋ยวไปตรวจสอบทิศทางของตลาดกันดูหน่อยคุณผู้ชมครับว่าแนวโน้มตลาดวันนี้จะบวกได้ตลอดไหม
ค่ะ
<laughs> เพราะว่าเริ่มแกว่งๆนิดหน่อยนะฮะ อยู่ในสายกับรองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์ KT เซมิโก้คุณเจริญเอี่ยมพัฒนธรรมคุณเจริญสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณโงไดและคุณธนวันครับ
ค่ะ วันนี้ยังมีปัจจัยกดดันตลาดหุ้นต่อไหมคะ
ก็ต้องบอกว่ามีนะครับนะฮะเพราะว่าปัจจัยที่ว่าคือปัจจัยจากภายนอกนะครับนะไม่ว่าเป็นเรื่องของตลาดหุ้นทางฝั่งของ
ค่ะ
ยุโรปตอนนี้ก็บอกมีประเด็นขึ้นมาเพิ่มเติมคือเรื่องของการเมือง นะครับ
ค่ะ
หลังจากที่ทางเนเธอร์แลนด์เองก็นายกเขาลาออกนะครับแล้วก็ฝรั่งเศสกำลังอยู่การเลือกตั้งนะครับนะ ในขณะที่ปัญหานี้ยังคงอยู่นะครับแล้วก็ว่าไปส่วนของอเมริกาตัวเลขเศรษฐกิจออกมาก็ มีบวกมีลบที่ช่วงนี้ออกมาเป็นตัวลบนะฮะแล้วก็จีนก็ยังคงหดตัวในเชิงของเศรษฐกิจนะครับนะนี่สิ่งที่เกิดขึ้นนะช่วงเวลานี้นะครับแต่เราเห็นอย่างว่าวันนี้เองเนี่ยตลาดหุ้นบ้านเราที่มีการพยายามจะเด้งตัวขึ้นไปนะครับนะส่วนหนึ่งอาจจะมองในเรื่องค่าของเรื่องของ earning นะครับแล้วก็มองในเรื่องของฟอเรนที่ยังคงซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับนะก็เรียกว่าแต่มันดูเบาใจหน่อยนะครับนะแล้วก็เผยว่าตลาดหุ้นในเอเชียช่วงเช้านี้เองจากที่เปิดมาติดลบลงไปเนี่ยมันก็เริ่มกระเตื้องตัวบางระดับนี้มาพลิกมาเป็นบวกนะครับแต่ล่าสุดต้องบอกว่าล่าสุดนะฮะล่าสุดนี้
ค่ะ
ทางที่อยากเป็นบวกกลายเป็นลบแล้วนะครับ
ฮะ
อืม
นั่นหมายความว่าบ้านเราสังเกตว่าจากช่วงเช้าที่บวกไป 4-5 จุดจึงลดลงมาเหลือ 1-2 จุดนะครับนะดังนั้นจุดนี้ต้องดูให้ดีครับว่า เซนติเมนต์ตลาดก็ดูค่อนข้างจะดูเปราะบางแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะปรับลงมาได้เหมือนกัน นะครับเพราะว่าที่ทางตลาดหุ้นเอเชียหรือเพื่อนบ้านที่อื่นเนี่ยยังดูแล้วไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเขาประคองตัวลบนิดหน่อยเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ซีเรียสอะไรนะครับนะณจุดนี้ก็ต้องดูแล้วคิดว่าตลาดหุ้นมันจะออกตรงไหนกันแน่ดังนั้นช่วงเวลานี้เหมือนกับอยู่ในช่วงของเรียกว่าฮะเรียกหัวต่อ นะครับคือมันดูมันก็พยายามจะขึ้นอยู่แต่มันก็มีแรงกดดันเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นต้องดูเขาว่า
ครับ
sentiment หรือว่าจิตวิทยาของนักลงทุนภายในมากกว่าว่าเราจะตีโจทย์ตลาดทางไหนจะมองขึ้นอยู่หรือจะมองลงมาข้างล่างมากกว่านะครับ
ครับแล้วแนวรับสำคัญที่ไม่ควรจะหลุดนี่น่าจะเป็นจุดไหนฮะ
ค่ะ
ถ้ามองกันในแง่ short term ต้องมองที่ 1,180
ครับ
นะครับก็เรื่องไม่ไกลตรงนี้ฮะก็เป็นการพิสูจน์ไปแล้วว่าจะยืนอยู่ไหมแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าถ้าเกิดมัน take ไปลงมาก็ไม่ได้ซีเรียสนะเพราะว่า ฐานเดิมของตลาดอยู่ที่ 1,150
อืมอืม
ค่ะ
นะครับแล้วมันมีจุดรองรับมันตลาดมันอยู่แล้วซึ่งเรามองอย่างเพราะว่าช่วงที่หุ้นลงเนี่ยเราก็ไม่กล้าซื้อนะครับเนี่ยแต่ขึ้นมาช่วง3-4 วันที่ขึ้นมาเราย่อขายตลอดทางเหมือนกัน งั้นผมเชื่อว่าจริงๆแล้วในภาคตลาดที่มีสภาพคล่องสูงๆนะครับนะแล้วก็รายย่อยต้องบอกว่ารอบนี้ต้องบอกว่าต้องยกนิ้วให้นะว่าได้ถูกทางลงมาซื้อที่เป็นขายคืนนะครับนะงั้นผมมองจุดนี้ผมเลยมองว่าถ้าตลาดหุ้นย่อลงมาปุ๊บเนี่ยผมเชื่อรายย่อยน่าจะเป็นคนเข้าไปซื้อมากกว่า
อืม
งั้นหุ้นมันจะตกไม่เยอะนะครับ
ค่ะกลยุทธ์ช่วงนี้แนะนำยังไงดีคะคุณเจริญ
ก็จริงๆเราก็มองแค่เพียงในเชิงการ trading ก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงกับมองซื้อลงทุนอะไรนะฮะเพราะว่าการซื้อลงทุนเนี่ยก็ซื้อต้องถือกันยาวหน่อยแต่เผื่อว่าปัจจัยที่มีเข้ามาเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับมันมีความเสี่ยงที่จะกดหุ้นลงมาได้นะครับนะดังนั้นในแง่ของการซื้อลงทุนผมคิดว่าถือเงินสดรอดูความก่อนรอดูการตลาดก่อนช่วงนี้เป็นลักษณะของการ short term คือเล่นเก็งกำไรแต่ผมมองว่าวันนี้ถ้าได้ขึ้นมาก็มองขายแล้วรอตัวรับน่าสนใจกว่านะครับ
ค่ะ
ครับ
เล่นเก็งกำไรรอบนี้นะคะคุณเจริญแนะนำตัวไหนบ้างคะ
ครับในรอบนี้เราเน้นไปที่หุ้นพวกตัวกลางตัวเล็กนะครับนะเช่นพวกตัวในกลุ่มของอสังหานะครับอย่างเช่นช่วงนี้เราก็ยังคง comment ในตัวของซิลิตัวพุทธาอย่างเงี้ยนะครับนะส่วนในกลุ่มICT กลุ่มที่เรามองอยู่เช่นพวกตัวจัสมินตัวของอินทัชแอดวานซ์เราก็ยังมองเห็นพวกนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบคุณนะคะ
ต้องครับสิครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ support สำคัญอยู่ที่ 1,180 นะคะที่คุณเจริญให้ไว้นะคะจับตาดูอย่าให้หลุดนะคะถ้าหากว่าหลุดได้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลก็บอกว่าก็ลองไปดูที่ 1,150 ได้อีกทีนะคะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าหากให้ดูแล้วเนี่ยน่าจะมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่องด้วยเหมือนกันสำหรับนักลงทุนภายในประเทศถ้าหากว่าหุ้นลงเนี่ยก็น่าจะเข้ามาซื้อเพราะว่ามีการเตรียมที่จะเก็งกับเรื่องของผลประกอบการไตรมาสหนึ่งนะคะ
อืม เพราะว่าเห็นดูนักลงทุนภายในประเทศเนี่ยนะครับรายย่อยก็ซื้อสุทธิกับขายสุทธิตรงกับวันที่ควรจะเป็นก็น่าจะทำให้ท่านได้กำไรแน่นอนนะฮะ
ค่ะมาดูภาพรวมตลาดหุ้นต่างประเทศกันหน่อยนะคะเมื่อคืนนี้ไม่ค่อยจะดีนะคะในฝั่งของสหรัฐปรากฏว่าดาวโจนส์นะคะปิดตลาดในแดนลบนะคะเพราะว่านักลงทุนยังคงกังวลค่ะเกี่ยวกับการชะลอตัวเศรษฐกิจนะคะทั่วโลกเลยแล้วก็มีรายงานว่าดัชนีภาคการผลิตของจีนกับประเทศในกลุ่ม
ครับ
ยูโรโซนนะคะหดตัวลงด้วยนะคะก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องการเมืองนะคะในฝั่งของยุโรปที่ตอนนี้เนี่ยยังเป็นประเด็นสำคัญอาจจะทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนั้นเนี่ยชะลอตัวลงไปล่าสุดนายกรัฐมนตรีนะคะของเนเธอร์แลนด์ก็ได้มีการลาออกจากตำแหน่งแล้วนะคะ
อืม
ฝั่งของสหรัฐค่ะดาวโจนส์ลงมา 102.40 จุดนะคะ NASDAQ ลงมา 30 จุด S&P ลงมา 11.59 ฝั่งยุโรปค่ะ FTSE 100 ลงมา 106.58 CAC 40 ลงมา 1.21 DAX ค่ะร่วงลงไป 227.12 นะคะตลาดหุ้นเอเชียค่ะมีบางตลาดเปิดบวกแต่ตอนนี้อย่างที่คุณเจริญบอกก็อาจจะย่อตัวลงไปในแดนลบแล้วนะคะอันนี้เป็นช่วงเปิดตลาดนะคะที่เคอิโตเกียวลงไป 66.53 สิงคโปร์บวก 14.86 ค่ะฮั่งเส็งฮ่องกงลงไป 27.71 ประเทศไต้หวันลงไป 33.19 นะคะมะนิลาบวกสวนทางขึ้นมา 6.63 อินโดนีเซียบวก 8.70 ค่ะมาเลเซียลงไป 3.74 นะคะโซลร่วงลงไป 8.46 มาดูทิศทางของทองคำกันซะหน่อยนะคะคุณผู้ชมทองคำในตลาดโลกค่ะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะปรากฏว่าร่วงลงไปนะคะจาก 1,642 เหรียญลงไปที่ 1,625 เหรียญต่อทรายออนซ์นะคะแล้วก็ช่วงเช้าเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมายืนที่ 1,637 เหรียญต่อทรายออนซ์ก็เลยทำให้ราคาของบ้านเราเช้านี้ขึ้นมา100 บาทนะคะทองคำแท่งรับซื้อ 24,000 นะคะขายออก 24,100 รูปพรรณรับซื้อ 23,649 บาทขายออก 24,500 บาทส่วนทิศทางค่าเงินบาทของไทยเช้านี้นะคะปรากฏว่าอ่อนค่าลงนะคะมาที่31 บาทแล้วเปิดที่31 บาท2สตางค์ถึง6สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐจากเมื่อวานเย็นปิดไป30 บาท99 สตางค์ถึง31 บาท3สตางค์นะคะส่วนแนวโน้มของน้ำมันนะคะประจำสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกันนะคะกับผู้จัดการฝ่ายวางแผนการพาณิชย์ของบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนนะคะอยู่ในสายกับคุณพงษ์พันธ์อมรวิวัฒน์ค่ะ
คุณพงษ์พันธ์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมครับ สวัสดีครับ
ไปดูแล้วสัปดาห์นี้น่าจะแกว่งขึ้นไปหรือว่าลงมาหรือว่าทรงๆตัวฮะ
แนวโน้มน่าจะทรงหรือปรับลดลงบ้างนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นเมื่อวานเนี่ยก็ราคาก็ปรับค่อนข้างปรับลดลงบ้างนะครับ WTI เมื่อคืนเนี่ยปรับลดลง 77 เซนต์นะฮะปิดที่ 103 กับ 11 เซนต์นะฮะส่วน Brent เนี่ยปรับลดลง 5 เซนต์นะครับก็ปิด 118 กับ 71 เซนต์ นะครับประเด็นหลักที่เป็นตัวเลขที่ทำให้ลงมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของ นักลงทุนยังคงกังวลต่อภาพเศรษฐกิจของยุโรปนะครับตัวเลขดัชนีชี้วัดภาคการผลิตในยุโรปเนี่ยก็ออกมาปรับตัวลดลงนะเดือนมีนาในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการเมืองในยุโรปเองเนี่ยก็มีเลือกตั้งที่ฝรั่งเศส ที่ดูแล้ว ยังต้องจับตาดูว่าตกลงจะมีการเปลี่ยนรัฐบาลหรือเปล่านะครับ
อืม
ในขณะเดียวกันที่ฮอลแลนด์เนี่ยก็มีการลาออกของนายกรัฐมนตรีไปแล้วนะครับซึ่งก็จะต้องมีการเลือกตั้งใหม่ก็ส่งผลต่อภาพของการที่จะมีการเข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของการแก้ไขปัญหาในยุโรปเนี่ยว่าอาจจะมีความเสี่ยงว่าจะมีการปรับเปลี่ยนทิศทางหรือไม่นะครับก็เป็นตัวที่ดึงให้ราคาน้ำมันเนี่ยลงเมื่อวาน แต่ตัวที่ดึงไม่ให้ที่ดันไม่ให้ลงมากไปมากกว่านี้เนี่ยก็เป็นเรื่องความขัดแย้งในแหล่งผลิตน้ำมันเช่นในซูดานกับซูดานใต้ซึ่งสองประเทศนี้ก็ดูเหมือนว่าจะ
ครับ
มีความเป็นไปได้สูงมากว่าจะต้องรบกันนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีเรื่องของแหล่งขุดเจาะน้ำมันในทะเลเหนือก็มีปัญหานะก็ตรงนั้นก็หายไป 200,000 บาร์เรลต่อวันนะครับแต่ว่าแนวโน้มในระยะสั้นเนี่ยก็คาดว่าจะขยับแบบไซด์เวย์นะฮะแล้วก็มีโอกาสที่จะปรับลดลงได้บ้างนะครับก็ ปัจจัยหลักๆที่ต้องดูเนี่ยก็จะเป็นเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเรื่องของการที่จะมีการเจรจาครั้งถัดไประหว่างอิหร่านกับทางประเทศอีก6ประเทศเนี่ยนะครับเรื่องของโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเอง นะครับว่าทิศทางจะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะเอ๊ะสัปดาห์นี้บ้านเรามีโอกาสที่ราคาหน้าปั๊มจะลงไหมคะ
ครับ
จะลงไหมเป็นไปได้นะผมมองกันนะฮะ
ค่ะ
คือแต่นี่คือต้องถามทางบริษัทที่ค้าน้ำมันที่ค้าปลีกนะครับ
ฮะ
แต่ว่า
อืม
ดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าอย่างดูอย่างตัวอย่างกลุ่มน้ำมันเบนซินเนี่ยจริงสัปดาห์ที่แล้วเราก็ปรับลงไปรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยตั้งแต่ช่วงแถวแถวสงกรานต์จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็กลุ่มเบนซินนี่ลงมาประมาณ6เหรียญต่อบาร์เรลแล้วนะเพราะฉะนั้นจริงๆความเป็นไปได้ที่จะ
อืม
ปรับราคาค้าปลีกลงไปได้อีกเนี่ยก็มีความเป็นไปได้สูงถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันเบนซินในภูมิภาคเนี่ยยังปรับลดลงต่อเนื่องหรือว่ารักษาระดับนี้ไปสักพักหนึ่งครับ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณพงษ์พันธ์ครับ
ค่ะ
ยินดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถ้าหากว่าดูราคาบ้านเรามีแนวโน้มที่จะลงเหมือนกันเพราะว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็ลงมาเยอะแล้วสำหรับตลาดโลกแต่บ้านเรายังไม่ได้ปรับนะคะ
ครับ เพราะฉะนั้นก็อันๆเอาไว้นิดนึงแล้วกันช่วงสัปดาห์นี้นะฮะพักกันก่อนครู่นึงครับช่วงหน้ากลับมามีงานสัมมนาดีๆมาประชาสัมพันธ์นะครับเพื่อจะได้เติมอาหารสมองกันด้วยติดตามได้ช่วงหน้าครับ